เอฟ ซี แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจพ่อแหลมและกะแม่หนุ่ยกันรัวๆเกิดอีหยังขึ้นออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ให้คำผาน
ครับ
คนเฮาฮู้หน้าบ่ฮู้ใจเฮ็ดบาปกันคักเนาะบ่รู้ตนกันแน่บ่เพิ่นว่าอ่ะส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนสิเว้าจากับ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับคือเก่าเหมือนเดิมพ่อใหญ่คำผาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพญาผานคนโกสุริโยบ้านทาพี่น้องมีแตะโกไปหนาโกไปหนาอย่างเดียว เอ้า เป็นจังใดแน่
ส่งกำลังใจกันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยล่ะอ่าทางด้านของเพจยายแหลมสาวน้อยตัวจริงเสียงจริงได้มีการออกมาเคลื่อนไหวรู้สึกเศร้าเพิ่นว่า
อืม อืม
คนเฮาฮู้หน้าบ่ฮู้ใจเฮ็ดบาปกันคักบ่รู้ตนกันแน่บ่เพิ่นว่า
ครับ
อ่ะก็บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้นสำหรับโพสต์นี้บ่ทันได้แล้วบ่ทันได้ส่วงพยาผานบ่ทันได้ซาพี่น้องตามมาด้วยอีกหนึ่งโพสต์ในเวลาไล่เลี่ยกันนี่ล่ะรู้สึกเศร้าคือเก่าเหมือนเดิม
ครับ อืม
หามาค่อนชีวิตหมดแล้วกำลังใจกี่ครั้งแล้วคนซัวก็ยังลอยนวลพื้นหลังสีแดงตัวหนังสือสีดำ
อืม อืม
หลังจากนั้น เอฟ ซี แฟนคลับก็เป็นห่วงเป็นใยถามไทยกันเข้าไปหลายพยคำผาน
ครับ
เกิดอีหยังขึ้นพอเกิดอีหยังขึ้นแม่เป็นอีหยังผู้ใดเฮ็ดอีหยังกับเจ้าจังสี่แหม่
อืม
ทางด้านของนาสิเป็นแม่นุ่ยเป็นคนออกมาตอบกลับ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้อง
อืม
อ่าเพิ่นว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเด้อ
อืม มี มี เอฟ ซี ถามเข้าไป อืม
อ่ามี เอฟ ซี ถามเพิ่นเข้าไปว่าอีหยังหายอีหยังเสียหรือว่าเกิดอีหยังขึ้นเพิ่นก็บอกว่าของหายของอีหยังระบาดที่นี่พี่น้องเป็นทองทองบ่แม่นน้อยๆบาทเพิ่นคำผาน
อืม ครับ อืม อืม
แม่หนุ่ยบอกว่าทองสองบาทอืมสำหรับเหตุการณ์นี้เบิ่งจากที่แม่หนุ่ยเพิ่นมีการตอบกลับ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับน่าจะเกิดขึ้นหลายมื้อแล้วแต่ว่าเพิ่งสิมารู้สึกโตประมาณวันที่สิบสอง
อืม
สิบสามมื้อที่เขาบ้านพักเพิ่นว่า
ครับ
อ่า เอฟ ซี แฟนคลับกับคอมเมนต์กันเข้าไปหลายถ้าอยู่ในบ้านพักก็คือขอดูกล้องวงจรปิดได้บ่
อืม
ตะลือโตนเพิ่นทองบาทนี่เขาไปเช็คว่าหันเกือบ เจ็ดหมื่น แล้วพะยะคำผาน
ครับผม
ถ้าสองบาทก็แสนสี่แม่นบ่ป้าถึงถูกมาเฮ็ดบาปเฮ็ดเวรกันคักกันแน่แท้พะยะผาน
อืม แม่น สั่งบ่เลยโตนเลาแหน่เนาะ
ผู้เฒ่าผู้แก่สร้างบ่ได้โตนเล่าเล่าก็แฮงหามาค่อนชีวิตจังซี่แหมคำว่าหามาค่อนชีวิตจังซี่แหม
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แล้วว่ากันว่าตอนนี้ราคาทองเนาะพี่น้องเนาะทองคำรูปพรรณสำหรับมื้อนี้พี่น้องราคาอยู่ที่
อืม
หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทก็คือสองบาทนี่ปาเข้าไปแสนสามกว่าละไปอืม
ค่ะ อืม
แล้วว่ากันว่าทองบ่แม่นว่าผู้ใดสิซื้อก็ซื้อได้ง่ายสำหรับผู้ที่อ่าเฮ็ดงานเอ่อจังซี่ก็ต้องเก็บกันเป็น
อืม อืม
บางคนเป็นปีๆบางคนก็ถ้าโบนัสออกอิหยังจังซี่แหมจังสิได้
อืม ค่ะ
แต่ละปีก็ได้บาทสองบาทนี่ก็ถือว่าคักแล้วเด้
ทองสองบาทนี่ก็เส้นใหญ่คักอยู่เด้พะยะผาน
เออ น่าสิเป็นเส้นที่อ่าอยู่ในรูปโปรไฟล์ของ อ่ายายหนุ่ยบ่ที่เราใส่เส้นน่าสิประมาณสองบาท
รูปหน้าปกนี่แม่นบ่รูปหน้าปก
อ่ารูปหน้าปกนี่ล่ะพี่น้องน่าสิเป็นเส้นนั่น
อ่ะปกติ แม่นค่ะ ปกติแล้วเราก็บ่มั่นใจว่าเป็นเส้นใดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แต่ว่าถ้าสองบาทก็เส้นใหญ่พอสมควร
อืม อืม
ปกติแล้วบ้านเฮาจั่งซี้พ่อใหญ่ผาน คือซื้อทองมาไว้เพิ่นซื้อมาไว้เก็บสะสมจั่งซี้แหม แต่ว่าบ่ค่อยได้ใส่ถ้าเป็นการเป็นงาน อ่า ออกงานสังคมจั่งซี้ งานแต่งงานบุญงานบวชจั่งใส่
อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแม่นุ้ยกับพ่อแหลมก็คือกัน
อืม
เพิ่นมีการออกมาตอบกลับ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเนาะ เพิ่นว่าแม่นุ้ยบ่มักใส่ เอาให้พ่อใส่ เพิ่นก็เอามาคืนอ่าเทิงพ่อแหลมเลาย่างไปทั่วทีปเพิ่นว่า
อืม อืมอืม
ย้านเขาตีเลาก็เลยบ่ให้เพิ่นใส่เพิ่นว่า
ครับ
อ่า แม่นุ้ยคิดว่าเขามาลักช่วงใดครับ
อืม
สงสัยไผ หรือถามคนที่อยู่ใกล้ๆกันว่ามีไผมาใกล้รถบ่
อืม
อ่า ทางด้านของแม่นุ้ยเพิ่นก็ว่าน่าสิมื้อเข้าบ้านพักจ้ะ
อืม
ประมาณวันที่สิบสอง สิบสาม ประมาณนี้เพิ่นว่า
อืม
อ่า สองบาทจ้ะ มีการออกมาตอบกลับเอฟ
อืม
ซี แฟนคลับ เอฟ ซี แฟนคลับก็คอมเมนต์เข้าไป ถ้าเป็นอยู่บ้านพักก็ขอดูกล้องวงจรปิดจ้า ว่าซั่น
อืม
อันนี้ถือว่าบ่แม่นเหตุการณ์แรกเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นเฉพาะในองค์กรของสาวน้อยเท่านั้น
อืม อืม
ศิลปินหมอร้องหมอลำเกือบทุกคณะเจอกับปัญหานี้พี่น้อง การนี่ละลักเล็กขโมยน้อย
อืม
แม่นบ่
อืม
เป็นจั่งใดจั่งอยากไปได้ของผู้อื่นจั่งสั่นพ่อใหญ่ผานทองคำตอนนี้โอ้ย
อืม
แม่นบ่
อืม
สัวสิซื้อได้พี่น้อง ตอนนี้คือว่าถ้าหายแล้วก็คือโอกาสที่จะซื้อกลับคืนมายาก
อืม
สองบาทนี่แสนกว่า แม่นบ่
แล้วอ่าของหายทุกครั้งเนาะพี่น้องเนาะการที่สิได้คืนค่อนข้างยาก
ค่ะ
ยากอีหลีแม่นได้คืนก็อาจสิบ่ครบ
อืม
เออเพราะว่าผู้ลักไปนี่เชื่อเลยว่าบ่เอาไปใส่ก็แล้วกันล่ะเออเอาไปขายแท้ๆ
อืม ค่ะ
แต่ว่าสำหรับกรณีนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นอ่าคือจังแม่นุ่ยคิด
อืม
ว่าหายอ่าช่วงที่เข้าบ้านพักก็แสดงว่า
อืม
ก็สิบ่แม่นคนอื่นคนไกลก็สิเป็นคนใน
อืม
อันนี้คือเว้าตามเนื้อผ้าพี่น้อง เพราะว่าคนนอกบ่บ่สามารถสิเข้าไปได้
อืม อืม
อ่าซุ่มสี่ซุ่มห้าดอกไป
ค่ะ
อืมแล้วหลายๆครั้งเราก็ได้ยินข่าวอันนั้นเสียอันนี้เสียเออหลังเวทีแน่อันนั้นแน่อันนี้แน่หลายๆคนบอกว่าน่าสิเป็นคนนอก
ค่ะ อืม
เออเพราะว่าอันนั้นมันคนสวนเข้าสวนออกอันนี้ก็เข้าใจแต่ว่าอาจสิบ่แม่นทั้งเบิดเด้อาจสิมีคนในบ่จังซี่แหม
อืม อืม อืม
คนในเอาไปบ่อันนี้ก็น่าคิดเด้
อันนี้เราก็ บ่เว้าไปหลายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว
อืมก็บ่อยากเว้าไปหลาย
สิเป็นการปักปำ เดี๋ยวเพิ่นก็สิว่า อันผู้นั้นผู้นี้อิหยังจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้นะอ้าวก็นี่ล่ะตามหลักฐานเชื่อว่าก็สิเพิ่นน่าสิสืบ
อืมอืม อืม
ได้บ่ อันนี้ก็บ่มั่นใจ
อืม
แต่ว่าถ้าของหายจั่งซี้สืบยากยากให้คำผานเพราะว่าที่เพิ่นว่าวันที่สิบสอง
แม่น
สิบสามนี่ก็คือเป็นอาจสิเป็นการอ่าอ่าการคาดเดา การประมาณการ
อืม
ว่าซั่นเถาะก็บ่มั่นใจว่าว่าเพิ่นมั่นใจบ่ว่าวันที่ช่วงวันที่สิบสอง
อืม
สิบสามที่อยู่บ้านพักเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
หรือว่าจั่งใดหรือว่าหายไปตอนใดจั่งซี้แหม
อืม เพราะว่าทองเพิ่นก็น่าสิบ่ได้ใส่เพิ่นเอาไว้นั่นล่ะ
ค่ะ อืม
เออ แล้วมันเสียเพิ่นก็บ่ได้เอะใจจนว่ามาฮอดมื้อนี้ก็สิไปเบิ่งหรือว่าไปอันนั้นอันนี้ก็เสียงสิฮู้ว่าเอาทองเสียตัวนี้จังซี่แหมแต่ว่าจังไดก็ตามเนาะผู้ลักเอากับโพดกับโพอยู่ดอก
อืม อืม อืม
เออต่างคนต่างทำมาหากิน เออบ่ว่าคนใดล่ะพี่น้องคนนอกคนในถ้าเป็นคนนอกก็ไปหาแนวที่มันดีกว่านี้เฮ็ดบ่ได้ติ
อืม
อันสิถ้าจ้องตะลักขโมยนั่นติบ่คิดว่าถ้าสมมุติว่าของเจ้าของเสียนี่ มันสิเป็นจังได
อืม
เงินข่อยเสียสองร้อย สามร้อยข่อยก็เสียดายว่าซั่นเด้เออเคลียร์หาจนหญ้าตายพุ่นเด้แม่นบ่
โอ้ถ้าว่าทองหายสองบาทนี่ก็หัวใจหักปาบเลยล่ะ
อืม
อ่ะส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะลูกๆหลานๆ
อืม
อ่าก็แห่ส่งกำลังใจเข้าไปหลายยายแหลมสาวน้อยตัวจริงเสียงจริงนี่ล่ะในแพลตฟอร์มของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะน่าสิเป็นแม่นุ้ยนี่ล่ะเป็นคนออกมาเคลื่อนไหวส่งกำลังใจอีพ่อลาวแล้วก็แม่นุ้ยนำ
อืม อืม
คนเฮาฮู้หน้าบ่ฮู้ใจเฮ็ดบาปกันคักบ่รู้ตนกันแน่บ่เพิ่นว่าโอ้ยเนาะจักสิว่าจั่งใด
อืม อืม
หัวใจหักปาบโลดเด้พะยะผาน
ครับ
แม่นบ่เงินเสียแสนกว่านี่มันบ่แม่นธรรมดาเด้บางคนหามา
อืม แสนสามแสนสี่
ตลอดชีวิตก็ยังเก็บบ่ได้เด้แม่นบ่อันนี้
แม่น
รูปแบบการออมของแต่ละคนก็สิบ่คือกันบางคนออมในรูปแบบของทองเก็บเงินบ่ได้ก็ซื้อทองมาออมไว้จั่งซี้แหม
อืม อืม
บาดทีนี้สิ่งของที่เจ้าของออมไว้เก็บไว้จั่งซี้
อืม
มันหายจั่งซี้
อืม สองบาทถ้าสมมุติว่าจำเป็น
หมดคำสิเว้า อืม
อยากไปใช้จั่งซี้ก็ยังเอาไปจำไปหยังได้เด้แม่นบ่เออ
ค่ะ
บางคนนี่บ่แม่นซื้อเทื่อเดียวเด้
อืม
เออ ปีนี้ซื้อห้าสิบตังค์ปีหน้าเอาห้าสิบตังค์ไปเทิร์นเป็นบาทหนึ่งเออ ปีฮื้อไปบาทหนึ่งบ่ไปเอาเป็นบาทห้าสิบจั่งซี้แหมเออแล้วเอาไปเติมไปเทิร์นกันไปเรื่อยๆหลายปีต่อหลายปีเด้
อ่าอันนี้ก็บ่มั่นใจว่ารูปอ่าหน้าปกของเพิ่นที่เพิ่นถ่ายคู่กับพ่อแหลมนี่เนาะ
อืม
เป็นเป็นเป็นทองเส้นนี้บ่อันนี้ก็บ่มั่นใจกันอันนี้ก็น่าสิประมาณสองบาทคือกัน
น่าสิประมาณสองบาท
อ่าส่งกำลังใจพ่อแหลมแล้วก็แม่นุ้ยเนาะพี่น้องเนาะขอให้ผู้ที่เอาไปนั่นล่ะกลับตัวกลับใจคิดใหม่ทำใหม่ซะเหลือตนเพิ่นพยาผานเป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมติดตัวเจ้าของไปบ่ดีดอกเงินทองได้ไปเงินทองเป็นของฮ้อนพยาผาน
อืม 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 ครับ
ได้มาแบบนี้เป็นของฮ้อนแม่นเอาไปก็บ่มีความสุขใช้ก็บ่มีความสุขแม่นบ่ผู้เอาไปก็ได้ผู้เพิ่นอ่าถูกเอาไปอ่าแม่นุ้ยกับพ่อแหลมเพิ่นก็บ่สำบายอกบ่สำบายใจเป็นเวรเป็นกรรมติดตัวเจ้าของไปอีกเฮ็ดให้ผู้อื่นบ่สำบายใจเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม ครับ
อ้าวจังซั่นตัวพญาคำผาน
อืม
อันนี้เป็นอ่าอีกหนึ่งคลิปเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะส่งกำลังใจให้กับอีพ่อกับอีแม่นำ
อืม อืม
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ